เคยเจอไหมครับ ขับเพลินๆอยู่ดีๆ แล้ววันหนึ่งมีจดหมายมาถึงบ้าน เปิดออกมาเจอใบสั่งจากกล้องตรวจจับความเร็ว หลายคนอาจจะงงว่าต้องทำยังไงต่อ ไปจ่ายที่ไหนได้บ้าง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ ครับ อย่างแรกเลยเวลาได้ใบสั่งมาอย่าเพิ่งตกใจนะครับ บนใบสั่งจะมี QR code กับเลขที่ใบสั่ง 13 หลัก เราสามารถเอาตรงนี้ไปจ่ายได้เลย วิธีจ่ายง่ายที่สุดก็คือสแกน QR ด้วยแอปธนาคารบนมือถือ จ่ายปุ๊บ ขึ้นชื่อผู้รับเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็จ่ายได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ เซเว่น ตู้บุญเติม หรือแม้แต่เข้าไปจ่ายในเว็บไซต์ e-payment ของตำรวจได้เลย สิ่งสำคัญคือเก็บหลักฐานการชำระเงินเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีปัญหาภายหลังจะได้เอาไว้ยืนยันได้ แล้วถ้าเราไม่ยอมจ่ายจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะมีผลตามมาครับ เช่นอาจจะไม่สามารถต่อภาษีรถได้ หรือโดนอายัดทะเบียน เพราะฉะนั้นอย่าลืมเคลียร์ให้เรียบร้อย สรุปง่ายๆก็คือ โดนกล้องจับความเร็ว เท่ากับตรวจสอบใบสั่ง สแกนจ่ายออนไลน์ หรือไปจ่ายตามช่องทางที่สะดวก เก็บหลักฐานไว้ แค่นี้ก็จบครับ แต่ถ้าอยากเลี่ยงปัญหาค่าปรับตั้งแต่แรก แนะนำให้ใช้กล้องติดรถยนต์ Mio เลยครับ เพราะนอกจากจะบันทึกเหตุการณ์สำคัญได้ครบ ยังมาพร้อม GPS ในตัว และฟีเจอร์แจ้งเตือนกล้องตรวจจับความเร็วกว่า 1,000 จุดทั่วประเทศ ช่วยเตือนก่อนถึงจุดเสี่ยง ลดโอกาสโดนค่าปรับที่อาจเสียหลายพันบาทต่อปี เรียกว่าคุ้มค่า และยังเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่อีกด้วยครับ